เห็นไหมครับ <coughs> ติดยาวเลยบนเนิน ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสรุปตอนท้ายนะครับว่า ประกอบการตัดสินใจกันแล้วกันว่าจะมาไหมนะครับ ทางน่ะสวยอยู่นะครับ
อีกหนึ่งกมถึงมอเตอร์เวย์ รับรองมาแล้วเข้าได้แน่นอนนะครับ ขอให้ชิดซ้าย ชิดซ้ายเข้าไว้ สองเลนด้านขวานี่จะเป็นถนนมิตรภาพนะครับ อย่าไปวิ่งตัดเข้ามานะอาจารย์จะอันตราย พยายามเข้าแถวเข้าลู่นะครับ ตรงนี้มีจุดแนะนำ ชัดเจนนะครับทางเข้าแล้วมาแล้วไม่หลงหรอกครับป้ายเยอะเลย ชิดซ้ายเข้าไว้ อีกห้าร้อยเมตร สีคิ้วชัยภูมิบุรีรัมย์ จะสังเกตเห็นว่ารถ ห้าสิบ ห้าสิบนะครับที่จะ เข้ามอเตอร์เวย์ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งวิ่งไปถนนมิตรภาพเดิมนะครับ เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยนะครับ มอเตอร์เวย์เนี่ยเขาให้วิ่งประมาณไม่เกินแปดสิบนะครับ แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ามีป้ายบอกชัดเจน รถสี่ล้อ รถเก๋งรถปิกอัพ ปิกอัพนี่ห้ามนั่งหลังท้ายกระบะนะครับ ห้ามนั่งท้ายกระบะ ใครปวดฉี่ปวดอุจจาระจะขึ้นมานะครับ ก็สะดวกอยู่นะครับวันที่เก้าช่วงบ่าย พอดีไปทำภารกิจส่วนตัวมานะครับ เนี่ยมอเตอร์เวย์ให้ไปเส้นที่สอง คือเส้นขาล่องเข้ากทม รถยังไม่เยอะนะครับเข้ามาได้ วิวทิวทัศน์คงสวยงาม ผมก็จะพยายามให้ดูยาวๆนะครับ ใครสามารถดูคลิปจนจบก็ก็จะดีนะครับ ตอนนี้เราวิ่ง ไปออกที่สีคิ้ว ตรงทางต่างระดับ ระยะทางก็ประมาณ สามสิบหก กิโลเมตร ช่วงยามบ่ายที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ อาจจะไม่สวยงามสักเท่าไหร่ แต่ก็โปรดใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ เส้นทางกว้างขวาง เหมือนสามเลนนั่นแหละครับ สวยงามมากนะครับ เส้นทาง ช่วงนี้ขึ้นเนินสวยงามนะครับ มองเห็นเขายายเที่ยงลิบๆอยู่ เป็นวิวทิวทัศน์ที่แปลกตา มีโอกาสก็มาสัมผัสด้วยตนเอง เก้าถึงสิบสาม เมษายน ขาขึ้นไปภาคอีสานนะครับ สิบสี่ถึงสิบเก้า ขาล่องเข้ากรุงเทพมหานคร เชิญชวนมาใช้กันนะครับ เน้นย้ำความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า โปรดระมัดระวัง ดูเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ถนนลอยฟ้าแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ฝนก็ตก เป็นวันที่ชุ่มฉ่ำด้านหน้านะครับคือถนนลอยฟ้า เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ สิบกว่ากิโลผ่านลำตะคอง ด้านบนก็เขายายเที่ยงนะครับ ด้านซ้ายมือก็เขตลำตะคอง ยังสวยงามเสมอนะครับ ถึงแม้ฟ้าฝนจะครึ้มนะครับห้ามจอดถ่ายภาพนะครับ ด้านบน ห้ามจอดเซลฟี่ ห้ามจักรยานมอเตอร์ไซค์ ขึ้นได้ก็คือพวกกระบะรถเก๋งต่างๆ เจ้าหน้าที่ก็จะดูแลเป็นจุดเป็นจุด สวยครับสวยมากกังหันอยู่ขวามือนะครับ ลองหันไปขวามือหน่อยครับกังหันอยู่ด้านนู้น เห็นไหมครับสวยงาม ตอนนี้อยู่บนทางลอยฟ้ามอเตอร์เวย์นะครับ ถึงฟ้าฝนไม่เป็นใจแต่ก็สวยงาม ด้านหน้ายังมีแดดอยู่เลยนะครับเขตปากช่องฝนตก
Okay. Yeah.
เขาก็ให้ทดลองใช้ฟรีสักสิบสามวัน อันนี้เป็นการทดลองใช้ฟรีนะครับ ฝนก็กวนอยู่เรื่อยๆ ถ้าภาพไม่สวยงามขออภัยด้วยนะครับ ด้านซ้ายมือก็เขื่อนลำตะคองนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ฟ้าฝนไม่เป็นใจ แต่บนนี่โอ้โหสุดยอดวิวสวยงาม เห็นพระอาทิตย์อยู่เขตสีคิ้วโน้นนะครับ เขตปากช่องนี่ฝนดีจริงๆ เออพอๆลงหน่อย แต่มุมมอง ไปเขื่อนเนี่ยจะไม่ชัดเจนเท่ากับเลนทางด้านซ้ายนู้นนะครับ ซึ่งเขายังไม่ให้วิ่ง ตอนนี้ก็ ดูเลนด้านนี้ก่อน กังหันก็อยู่ขวามือ เดี๋ยวถ้าเจอแดดดีๆ เดี๋ยวปล่อยยาวนะครับ ก็คอยดูนะครับ ผมก็ขึ้นมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับเนี่ย โค้งสวยงามมากนะครับ สวยจริงๆกังหันลมอยู่ด้านหน้านะครับ กังหันดูบนเขานะครับลองแพนขึ้นไปดูหน่อย สวยจริงๆนะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นมาประทับใจเลย ถึงแม้แสงจะไม่ดีนะครับ แต่สวยจริงๆ มองเห็นมิตรภาพลิบๆอยู่ข้างล่างนะครับ ใครมีโอกาสก็เชิญมานะครับ ลองมาใช้ดู บอกได้คำเดียวว่าสวยนะครับ ช่วงนี้มิตรภาพหนีบอยู่ซ้ายขวานะครับ เห็นรถมิตรภาพอยู่ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ด้านขวามือ เข้าเขตสีคิ้วนะครับ เขตนี้ฝนไม่มี ดูเส้นทางนะครับ มุมนี้ก็สวยนะครับ ด้านขวามือโน้นนะครับ ด้านบนภูเขา กังหันลมนะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้า ขึ้นมาแล้วดูปลอดภัยนะครับ ไม่น่ากลัวเลย กว้างขวาง ดูแลปลอดภัยมากนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ รถวิ่งฉิวเลย วิ่งแบบสบายๆนะครับ ด้านซ้ายมือจะเห็นเขื่อนคลองไผ่นะครับ ตัวเขื่อนนะครับ นู่นเห็นรถไฟนะครับ ตรงโน้นคลองขนานจิต ลิบๆเลยนะครับ สวย เหมือนจะขึ้นเนินนะครับ แต่ความต่างระดับบนมอเตอร์เวย์นี่น้อยมากนะครับ มีนะครับ มีไม่ใช่ไม่มี แต่ว่าน้อย ทำให้รถ ผ่อนแรงได้เยอะนะครับ ก็ทดลองให้ใช้ดูนะครับ ประชาชนก็คงพอใจนะครับ มาใช้กัน ห้าสิบห้าสิบ นะครับ คือลงไปมิตรภาพประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมอเตอร์เวย์ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้จะถึงคลองไผ่แล้วนะครับ ถนนลอยฟ้าจะไปสิ้นสุดที่บ้านหนองบัว เดี๋ยวจะบอกอีกที ลองดูวิวเขื่อนนะครับ มีวัดอยู่บนยอดเขา ซ้ายมือนะครับ เจ้าหน้าที่คงประจำเป็นจุดนะครับ ไม่ได้อยู่ตลอดเส้นทาง เส้นที่น่าใช้นะครับคือ ใครจะไปชัยภูมิ เลย หรือจะไปบุรีรัมย์นะครับหน้ามานะครับ หน้ามาตรงนี้แล้วก็ไปโผล่ที่ทางต่างระดับสีคิ้วออกง่ายนะครับ คนอยู่โคราชก็ มาเลยครับ หรือจะรอมาดูวันหลังก็แล้วแต่นะครับอยู่ใกล้ แต่เขาไม่เปิดอีกนานนะครับหลายปี ตอนนี้รีบใช้ซะ ด้านซ้ายมือก็จะมี จุดบริการของเจ้าหน้าที่ คอยดูแลเส้นทาง ให้ความสะดวก เห็นไหมครับ จะมีจุดที่ให้ความสะดวกอยู่ตรงนี้ โอ้โหเหมือนอยู่บนเขาแล้วครับ ตรงคลองไผ่ มองไปไกลๆตำบลละบัวขาวด้านหน้า ลิบๆ อีกไม่กี่กิโลก็สุดเส้นทางแล้ว สวยงามครับ บอกได้คำเดียวว่ากว้างขวางปลอดภัยสวยงาม อยากชวนเพื่อนๆมาใช้กันดู สะดวกปลอดภัยครับ ลองไปดูทางออกอีกนิดนึงว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตรงสีคิ้ว ตอนนี้อีกประมาณสองกิโลเมตรก็จะสิ้นสุดทางลอยฟ้านะครับ ที่เห็นฐานเขียวๆขวามือนี่คือ บ้านหนองบัวตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ อีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรสิ้นสุด ทางลอยฟ้าแล้วนะครับก็จะวิ่งบน ผิวดิน ระดับผิวดินนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ลง ระดับผิวดินเรียบร้อยแล้ว เส้นทางตรงผิวดินก็กว้างขวางนะครับ ตัดหญ้าดู สวยงามแล้ว ตอนนี้เริ่มเห็นปัญหาแล้วนะครับ ก็คือจุดลงนี่มันงอเป็นตัว เอส นะครับ ตอนนี้ติดยาวถึงตรงนี้เลย ก็ดูเจ้าหน้าที่เขาจะแก้ไขยังไงนะครับ ตอนนี้เริ่มเห็นปัญหาแล้วนะครับ ก็คือจุดลงนี่มันงอเป็นตัว เอส นะครับ ตอนนี้ติดยาวถึงตรงนี้เลย ก็ดูเจ้าหน้าที่เขาจะแก้ไขยังไงนะครับ ตอนนี้ รถติดก่อนทางออกประมาณ หกกิโลเมตรนะครับจะถึงสองศูนย์หนึ่ง แต่อยู่บนมอเตอร์เวย์ก็ประมาณห้ากิโลเมตร ติดยาวเลยนะครับ ฉะนั้นใครจะมาก็ต้องตัดสินใจให้ดี ติดยาวเลย โอ้ติดอยู่นานแล้วนะครับ <laughs> ใครจะมาก็ต้อง คิดให้หนักนะครับ เนี่ย ข้างหน้านี่มีการออกซ้ายนะครับ จริงๆเขาให้ตรงไป ออกซ้ายมันไม่มีทางลงนะผมว่า ไม่รู้มันแหกไปยังไงนะครับเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้นำหรอก ผมว่าออกซ้ายนี่ มันเป็นเส้นเข้าไปโคราชนะครับ แล้วทางมันด้วนแล้วมันใส่กุญแจไว้ สงสัยลงไปกันเองนะครับ เห็นไหมครับนู่นออกซ้ายไป ผมว่าโดยพละการมากกว่านะครับไม่มีเจ้าหน้าที่มาบอกมันมีทางลงพอดีนะครับอย่าลงไปนะครับ นู่นลงไปเต็มเลย ผมไปทางตรงดีกว่าไปทางนั้นติดรั้วนะผมว่า เดี๋ยวออกไม่ได้นะครับ นู่นนะแหกออกซ้ายเต็มเลยนะครับ น่าจะสร้างปัญหาให้เจ้าหน้าที่แล้ว มันมีทางเชื่อมต่อกันได้นะครับ ระหว่างมอเตอร์เวย์สองเส้นนี้ อีกประมาณกิโลเศษๆก็จะถึงทางลงแล้วนะครับลงเป็นก้นหอย แต่นี่ใจร้อนออกซ้ายกันก่อนนะครับ เห็นทางโล่งๆแต่ด้านนั้นผมเห็นเขาใส่กุญแจไว้นะครับ แล้วไม่มีถนนเชื่อมต่อ ลำบากแล้วนะครับพวกไปทางนั้นน่ะ ลุยกันใหญ่เลยนะครับ อ้าวว่ากันไป <laughs> ค่อยใช้สองช่องนี้นะครับ ไปแล้วคนไทยเรา ใจร้อน ไปเลยนะครับ กุญแจยังใหญ่เลยนะครับผมเห็น เดี๋ยวจะไปดูตอนสุดท้ายนะไปได้หรือเปล่า หรือไม่เจ้าหน้าที่เขาเปิดก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ติดอยู่ข้างในนี่ติดนานแล้วนะครับ ติดตั้งแต่ยาวหกกิโลเมตร ปัญหาหลักนะครับก็คือช่องลง มีเพียงช่องเดียวนะครับ แล้วไปตีกลวยบล็อกไว้ เหลือช่องเดียวจากสองช่อง ติดกันใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้กำลังวนลงนะครับ วนลงที่ สีคิ้วทางต่างระดับสีคิ้ว จะไปเชื่อมกับเส้นสองศูนย์หนึ่ง ฝนตกพอดีเลย เน้นอีกทีหนึ่งนะครับปัญหาคือไปตีกลวยบล็อกเอาไว้เหลือช่องเดียวเพื่อให้ลง ลงก้นหอยลงสีคิ้วนะครับ ก็เลยติดกันยาว ห้าหก โลประมาณครึ่งชั่วโมง ก็คงจะปรับสภาพไปเรื่อยๆนะครับเจ้าหน้าที่ ตรงนี้ ก็จะเจอถนนตัว เอส อีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านหน้านี้ถนนจะเป็นตัว เอส เวลาวิ่งย้อนนี่ยังลำบากเลยนะครับ จริงๆแล้วมันลงมาช่องเดียวนะครับ รถก็วิ่งแซงกันมาวิ่งไหลถนนเพราะไหลมันกว้างนะครับ รถก็เลยติดขัดอย่างนี้แหละ ก็มีน้ำใจให้กันนะครับค่อยๆไป ระวังอันตรายระวังอุบัติเหตุนะครับ ใกล้จะออกไอ้ตรง ที่เป็นตัว ไส้เดือนนะครับงอเลย เดี๋ยวก็จะเห็นนะครับอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร เนี่ยจริงๆมันมีแค่ ช่องเดียวแต่ไหลถนนมันกว้างรถก็ไปวิ่งแซงกันนะครับ นี่คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง แซงก็ไปตัดคันหน้านะครับ เนี่ยแซงมาเงี้ย แล้วก็ไปตัดเข้ามานะครับอันตราย เห็นไหมครับเนี่ย ต้องตัดเข้ามา เจ้าหน้าที่คงจะแก้ปัญหาปรับไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ใช้วันแรกอาจจะขลุกขลักนิดนึง นะใครคิดว่ายอมเสียเวลาได้ก็มานะครับ ตรงนี้จะออกซ้าย มันงอเป็นตัว ซี ออกไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันงอออกไปเลยแต่มีสองเลน อันนี้เป็นถนนที่เขาทำให้เชื่อมต่อกับสองศูนย์หนึ่ง สามารถวิ่ง วิ่งไป สายยี่สิบสี่ได้นะครับ ตอนนี้รู้สึกรถวิ่งโฟลว์ขึ้นนะครับเร็วขึ้นด้านหน้า ด้านบนถนนมอเตอร์เวย์ รู้สึกว่าวิ่งเร็วขึ้นนะครับ คงไม่รู้ปัญหาไปตีบล็อกไว้ก่อนนะครับจากสองเหลือหนึ่ง รถเลยติดกันใหญ่เลย ตอนนี้รู้สึกจะคล่องตัวขึ้นนะครับบนมอเตอร์เวย์ รู้สึกจะคล่องตัวขึ้นแล้ว รถเริ่มทิ้งระยะนะครับมอเตอร์เวย์ด้านบน หลังจากรื้อกลวยออกนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นสองศูนย์หนึ่งแล้ว มีจุดบริการทางหลวงด้านล่างนะครับ ตรงนี้บังคับออกซ้ายนะครับสำหรับ ขาขึ้นนะครับ ออกซ้ายเลย เขาจะมีถนน ทำใหม่นะครับยาวไปประมาณครึ่งกิโลเมตร ตีกลวยกันไว้เลยนะครับ ปลอดภัยนะครับตรงนี้ ชัดเจน ด้านบนก็ถนนมอเตอร์เวย์นะครับที่วิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย ใครจะไปชัยภูมิเลยนี้ไปก็ชิดขวานะครับ ใครจะไปชัยภูมิให้ชิดขวายูเทิร์นกลับไปชัยภูมิ ตอนนี้ผมจะวิ่งไปเส้น สองศูนย์หนึ่ง ขาเข้ากทม เพื่อไปสายยี่สิบสี่นะครับ ก็สายยี่สิบสี่เปิดใช้แล้วนะครับ เปิดใช้ได้แล้ว เนี่ยชัยภูมิ แผนกล้องขวานะครับชัยภูมิออกตรงนี้นะครับยูเทิร์น เห็นชัดเจนนะครับป้ายบอกก็ชัด ผมจะไปสาย ยี่สิบสี่แต่วิ่งอยู่สองศูนย์หนึ่งก่อนนะครับ เป็นสายสองศูนย์หนึ่งขา เข้ากรุงเทพ ท่านวิ่งไปอีกห้ากิโลนะครับ ก็เชื่อมกับสายยี่สิบสี่ไปบุรีรัมย์ได้ ก็ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ